สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนวันนี้ยายอ้อยได้คุ เพื่อนเพื่อนมายายอ้อยค่ะไปเฮ็ดหยังยายอ้อยอยากหาเพื่อนเพื่อนมาหาเก็บผักอีกจ้ะ วันนี้ยายอ้อยจะเก็บผักไปลวกกิน กับก้อยแมงอีนิ่วนะคะเจียวแมงอีนิ่วหรือก้อยแมงอีนิ่ว ต้นผักหวานยายอ้อย เห็นบ่จ้ะเน็ตซองเน็ตซอง นี่ยายอ้อยจะหาเพื่อนโอ้ยได้ซองตาค่ะเพื่อนเพื่อน วันนี้คือบ่ได้เก็บเบิงให้เบิงไล่ดอก เดี๋ยวยายอ้อยกลับกองกันด้วยค่ะ เก็บเบิงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หาเพื่อนๆมาเลาะหาเก็บผักค่ะ จะเป็นลวกกินกับอันก้อยเหม่งอีนิ่วเจียวเหม่งอีนิ่วก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ นี่ ตัดคือเกา เก็บให้เพื่อนๆเบิ่งจักหน่อย นี่นะ กอง หาไฟกระเด็ดซองค่ะเพื่อนๆ โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายอ้อยเก็บก่อน จ้ะ ยายอ้อยตัดไว้แล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อยไปมาให้เพื่อนเบิ่ง เก็บได้เยอะแล้วค่ะกินบ่เบิดดอกค่ะคาบเดียว เอาเพื่อนมันเก็บดอกแขหอม นี่ ดอกแขก็มีจ้ะ เก็บผักตามข้างบ้านเขาเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆปลอดสารดี ค่ะ เดี๋ยวยายอ้อยขอเก็บกันเด้อค่ะเพื่อนๆพอดีเด็กน้อยข้างบ้านเพิ่นเปิดเพลงย่านเสียงเข้า กองยายอ้อยยังเอาเพลงออกบ่เป็นค่ะนี่เก็บดอกแคก่อนจ้ะ นี่ค่ะดอกแคก็ได้แล้วยายอ้อยเอายางละหน่อยไปค่ะไปยายอ้อยจะไปหาไปเก็บผักอีหยังก็ผักสยาผักผงชูรสบ่ค่ะเพื่อนๆ อ่าค่ะเพื่อนๆอันนี้อยู่ข้างรั้วข้างล่างบ้านด้วยค่ะ อันของเพิ่นเด้อ <laughs> ของเพิ่นของเพิ่นเนี่ย กินนำกันกินนำกันมาค่ะเพื่อนๆยายอ้อยหาเก็บ เก็บผักไปลวกผักสยาเนาะค่ะเนาะผักสยาบ่ หรือผักอีหยังก็เอิ้นเอิ้นผักผงชูรสบ่บางคนเอิ้น หรือผักอีหยังก็เอิ้นเอิ้น ผักคะน้าเม็กซิโกบ่ค่ะเอิ้นว่า นี่ค่ะเพื่อนๆสองต้นงามงาม นี่ก็ผักกระหินค่ะ ผักกระหินริมรั้ว ยอดงามนี่ค่ะเก็บไปกินกับป่นเนาะค่ะเนาะ บ่เอาหลายดอกค่ะเพื่อนๆเอาอย่างละน้อยเพราะว่ายายอ้อยกินคนเดียวเนาะค่ะเนาะนะคะ อีกจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะพอแล้ว ยายอ้อยเอาไว้ ยายอ้อยคือหมุนมาค่ะวันนี้ยายอ้อยจะหาเก็บผักปังแดงจ้ะ ผักปังแดง เพื่อนเคยเห็นบ่ค่ะ ผักปังแดงเป็นลวก ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ จะเก็บเขาดุๆเนาะค่ะยอดผักปังเนี่ยมันจะแตก นั่นจ้ะ จะแตกยอดดี เก็บผักยามมื้อเช้าค่ะ แต่บ่รู้ว่าจะได้กินยามใดเด้อค่ะเพื่อนๆ เก็บแล้วล่ะค่ะนี่เอาไปลวกกัน โอ้ยผักกระหินก็ยักเอาเนาะค่ะเพื่อนๆจะยอดงามๆนี่ค่ะ เดี๋ยวอ้อยว่าจะกินอัน เดี๋ยวอ้อยเก็บคุเลยค่ะเพื่อนๆมีผักเน่ามีผักปังแดงมีผักอันนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ผักกระหินก็งามงามเพื่อนๆเห็นผักกระหินงามก็อยากกินเก็บเอาจากสองสามยอดก่อนเนาะค่ะเนาะ จะยอดใหญ่ๆค่ะฝนตกมาผักกระหินมันยอดใหญ่ นี่ค่ะ อีกยอดหนึ่งอีกสองยอดกันค่ะมันงาม เป็นตาแซ่บจ้ะอ้วบยอดใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ เต็มคุเลยจ้ะเพื่อนๆกินคนเดียว ไปค่ะยายอ้อยจะหาไปลวกยายอ้อยมีคาอยู่ค่ะ เพื่อนๆยายอ้อยเก็บผักแล้วแล้วเนาะยายอ้อยมาล้างแล้วยายอ้อยลวกค่ะอีมีผักเนา ผักเนาหรือผักชะอมเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ใบชะยาอันนี้ก็ผักปังแดง อันนี้ก็ดอกแขนะคะ มีคา คาอย่าอ้อยซื้อมาค่ะมัดละห้าบาทอย่าอ้อยกินมาลวกคานั้นแต่อย่าอ้อยแกะยางออกก่อนอย่าอ้อยบ่ทันได้แกะอยู่อันนี้ก็ยอดผักกระหินอ่อน งามเนาะค่ะเพื่อนอันนี้บ่ลวกเด้อค่ะเอามาไว้กินสด อย่าอ้อยอย่ามากินกันหยังอย่าอ้อยเก็บผักมาลวก จ้ะอย่าอ้อยเก็บผักหาเก็บผักลวกไว้กินก็ นี่อย่าอ้อยอีก้อยหมิงอีนิ้วจ้ะ อันนี้บ่หันได้เฮ็ดเด้อนี่อย่าอ้อยลวกไว้แล้วอย่า ไอ้ก้อยหมิงอีนิ้วอย่าอ้อย นี่ค่ะอย่าอ้อยเก็บผักหาเก็บผักลวก จะมากินกับก้อยหมิงอีนิ้วค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เคียงไว้เคียงอย่าอ้อยมาตำก้อยอย่าอ้อยต้องตำเนาะตำคล้ายๆเจียวนั่นแหละค่ะ เห็ดเจียวเห็ดย่างนั่นแหละเคียงอย่าอ้อยมาก้อยหมิงอีนิ้วค่ะเพื่อน นี่ยายอ้อยต้มน้ำไปแล้วค่ะเพื่อน แต่ตอนลวกผักที่บ่ได้ลวกให้เบิ่งหรอกเนาะค่ะ <laughs> บ่ได้ก็อีลวกเป็นอยู่ว่าเนาะค่ะเรามาเบิ่งแจ่วแมงอีนิ่วยายอ้อยเนาะเดี๋ยวยายอ้อยจะขอเอาข่าใส่หม้อก่อนเด้อค่ะ นี่นะจ๊ะยายอ้อยเอาข่าใส่หม้อเลยยายอ้อยปิดฝาก่อน ปิดฝาแล้วกลับมารอเบิ่งยายอ้อยแจ่วแมงอีนิ่วเนาะค่ะเนาะยายอ้อยอัน ต้มข่าสุกแล้วยายอ้อยก็อีเอาอันขาวออกแล้วก็อีเอาผักข่าผักเน่าผักไอ้ยังมาใส่จ้ะเพื่อนๆจ้ะนี่ละจ้า ต่อค่ะเพื่อนๆมาค่ะวันนี้ยายอ้อยแจ่วแมงอีเนียว แจ่วแมงอีเนียวผักยายอ้อยลวกไว้แล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ยายอ้อยแจ่วแมงอีเนียวกินกับผักลวกที่ยายอ้อยไปลวกเก็บนะคะเนาะ แจ่วแมงอีเนียว ยายอ้อยกินพริกบ่ได้แต่ว่ายายอ้อยจะใส่ขิงเด้อค่ะเพื่อนๆ ยายอ้อยกินพริกบ่ได้ยายอ้อยใส่ขิงจ้ะ ใส่กระเทียมกระเทียมยายอ้อยก็บ่แกะกาบจ้ะ อันนี้ขิงเนาะค่ะเนาะขิงนะ แล้วก็กระเทียม ค่ะ เดี๋ยวอ้อยขอตำขิงให้มันจักเล็กก่อนเด้อค่ะ นะคะนี่อย่าอ้อยตำขิงเล็กแล้วค่ะเพื่อน เดี๋ยวอ้อยก็เอาบักอันเคี่ยเขียเนาะหรือบักเคี่ยส้ม ลงไปค่ะ เรียกกันจ้ะ <laughs> อย่าเอิ้นก้อยก็ได้แต่ว่าก้อยอย่าอ้อยอย่าอ้อยใส่บะเขือคือใส่บะเขืออันเทศน้อยหนึ่งเด้อจ้ะเพื่อน อย่าอ้อยเอาบักนาวใส่ อย่าอ้อยใส่ถึงเปียกเด้อค่ะเพื่อนๆบักนาวอย่าอ้อยบ่บีบใส่เด้อค่ะ ซักอย่าอ้อยก็อิงไว้นี่แหละค่ะมันใหญ่ ใส่น้ำปลาค่ะ ส่วนมากแต่ว่าน้ำปลาอย่าอ้อยก็บ่ค่อยอันใส่หลายดอก ใส่ปลาร้าค่ะ กะเอาเลยเด้อตามใจชอบ นี่แหละเนาะจองอย่าอ้อย นี่เด้อค่ะเคียง <laughs> นี่ล่ะ เคียงอย่าอ้อยจ้ะเพื่อนๆนี่ อันนี้อย่าอ้อยก็จะเอาแมงอีเนียวใส่เป็นตัวแบบนี้เด้อค่ะเพื่อนๆแมงอีเนียว อ้อยอีก้อยแมงอีเนียวหรือแจ่วแมงอีเนียวค่ะซัว ซัวเห็นบ่ค่ะเพื่อน มันก็อาจจะบ่ค่อยเห็นเนาะอย่าอ้อยตั้งกล้องก็บ่ค่อยเป็นค่ะ เห็นบ่ค่ะ ค่ะ แม่อ้อยก็เอาหอมใส่จ้ะ หอมสดหอมแห้งหอมตามใจชอบเรา เทใส่จานหอมก็ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอ้อยขอชิมก่อนเด้อค่ะเพื่อนเอามือหยิบเด้อค่ะ เอามือหยิบเด้อ อืม แซ่บแล้วค่ะเดี๋ยวขอใส่มะนาวอีกนิดนึงค่ะนี่ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เดี๋ยวอ้อยขอใส่ข้าวคั่วกันเลยค่ะเด้อ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะมาเนี่ยใส่หอมแล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อ่าเอาเทใส่จานใส่จานเก่านี่แหละค่ะเพื่อน อีกแล้วนะคะ หอมขิง หอมขิงหอมเปรี้ยวมะนาวค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก้อยเหม่งอีนิ่วเนาะค่ะก้อยเหม่งอีเนียวกินกับลวกเดี๋ยวไอ้ก้อยเหม่งอีเนียวกินกับลวกผักจะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ ผักลวกเดี๋ยวอ้อยก็ลวกไว้แล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ผักลวกต่างๆมาค่ะเพื่อนๆมาเนี่ยค่ะเดี๋ยวตอนกินอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ยายอ้อยไปเฮ็ดเก็บผักมาลวกแล้วก็มาก้อยเหม่งอีเนียวให้ครับเพื่อนๆเบิ่งเนาะ จะเอิ้นก้อยเหม่งอีเนียวหรืออัน แจ่วเหม่งอีเนียวก็ได้จ้ะใส่ข้าวคั่วใส่หยังพร้อมถ้าพอได้กินพริกได้ก็ใส่พริกผงใส่พริกเด้อค่ะปรุงตามใจชอบแต่ว่าของยายอ้อยนี่ก็ <laughs> ยายอ้อยเฮ็ดกับข้าวนี่ก็อีคาดสูรสกับคาดพริกค่ะเพราะว่ายายอ้อยกินบ่ได้จ้ะ จ้าคราวนี้แหละจ้าเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีจ้า